วาร์ปมาทำธุระหน่อย เมื่อคืนนะครับ เมื่อคืนเรานอนที่ สวนสาธารณะหน้าสถานีตำรวจเชียงคานนะครับ ก็ตรงที่เรากางเต็นท์กันนะ เป็นที่ริมโขง ส่วน เรื่อง ห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำจะมีตรงนี้ เป็นผู้ชายผู้หญิงผู้พิการ แล้วก็มีห้องอาบน้ำให้นักท่องเที่ยวด้วยนะครับ สำหรับผู้หญิงผู้ชายแยกกันนะ โน่น ตรงนู้นที่เรานอนกันเห็นเต็นท์ไหม ก็ เมื่อคืนนี้ 23 องศานะครับ นอนสบายๆเลย 23 22 กลับมาที่เดิมนะครับ ที่นอนเมื่อคืน เมื่อคืนก็กางเต็นท์เสร็จ 6 โมงที่นี่ฟ้ามืดไวมาก นี่ครับเป็น สภาพที่นอนเมื่อคืน วิววันนี้ที่นี่เป็นสวนสาธารณะนะครับ ก็ จะมีคนมาจ็อกกิ้งตอนเช้ามาเดินมาวิ่งกัน ถนนยาวไปนู่นเลย ส่วนนี้เดี๋ยวเราไปดู นะครับ จุดตรวจลักแอดสภ.ริมคาน เฮ้ย เชียงคาน เดี๋ยว มันเช้าไป สมองยังอื่นอยู่ มีตัวนี้ด้วย นอน เนี่ยเมื่อเช้าตื่นมามีหมอกด้วยนะ เต็มเลย โอเค เดี๋ยววันนี้เราว่าจะนะ เพิ่งวางแผนเมื่อกี้นะ ว่าจะไปสกายวอล์กต่อ ก็ เดี๋ยวไปดูก่อนไอ้สกายวอล์กอะไรนะ สะพานเหล็ก ไม่ใช่ สะพานกระจกดูวิวแม่น้ำสักอย่างเนี่ยแหละ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปกัน
Come back, be with me. I just wanna behold you. Time To say goodbye, you do you love again? Missing you, I'm missing you. Come to me again. Come on, baby, let it go. Make me fine again. Love is you realize. Love is you realize. Make you feel, make you feel, make you feel, make you feel
เริ่มเดินทางจากเชียงคาน 8:15 น.นี่ครับ สถานีตำรวจภูธรเชียงคานนะครับ นอนหน้าสถานีตำรวจ เป็นวิวโขง วิวน้ำโขง ก็คือ ตอนเช้าอ่ะ นะ ถ้ามันจะมี หมอก ให้เห็นเลย มาจากฝั่งนู้นแหละ โอเค สกายวอล์คเชียงคานนะผม ไป ลุยกันเลย โอเค เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายแยกหน้า ก็ถ้าใครจะมานะครับ มีป้ายบอกชัดเจนนะ ไม่ต้องซีเรียสอะไร บ้านท่าดีหมี โอเคครับ ตอนนี้มาถึงเชียงคานแล้ว เอ้ยไม่ใช่ อะไรวะ มาถึงสกายวอล์กแล้ว
ไหนเลย
ผมพูดตรงนะ ผมไม่ได้เตรียมตัวมาเดินนะ เพราะดูรีวิวแล้วมันมีรถขึ้นไงประเด็นอะ <laughs> อ๋อ วันที่หนึ่ง อ๋อ วันที่หนึ่งมีรถขึ้นนะครับ
แต่เดี๋ยวนี้มันปกติเดินขึ้นค่ะ
อ๋อ
ยังไม่เปิดเป็นทางการ
อ๋อ ได้ครับ เปิดให้เข้าชมไม่เฉยแต่ยังแบบยังไม่ทางการเลย เดี๋ยวดูนะครับ ผมบอกให้มาแต่เช้าไง
มาสายตลอด
โอ้
ไม่ไกลไม่ไกลลูกไม่ไกล
ไม่ไกล
โค้งเนี่ยแล้วก็ตรงไปนิดนึง
โอเคครับ เดี๋ยวไปเจอข้างบนเลย ขอหอบก่อน ถึงแล้วครับ ถึงแล้วถึงแล้ว เบิ่งโขงก่อนใคร รองเท้าไหนอะ โอเค สวัสดีครับ คู่เท่าไหร่ครับ
คู่ละ30ครับ เอากี่คู่ครับ
สองครับ
2 60 บาท
นี่ครับ
น้ำเอาไว้ข้างนอกเลยครับเนี่ย
ได้
เข้าไปข้างใน
ฝากไว้ก่อนก็ได้
ฝากไว้ตรงไหนก็ได้ไม่ต้องออกมาเอา
ได้ครับผม
ครับพี่
เดี๋ยวไปกดคืน
ครับ ขอบคุณครับ
ไม่กดมาเยอะ
ฮะ 9
เอาไว้ก่อน
ก็30 บาท
ไหนเชียงคานที่เนี่ย
ทางเข้าแล้วทางเข้า ก็ อันนี้ครับเป็นแม่น้ำอะไรวะแม่น้ำเหือง มันจะเรียบมาจาก ทางนาแห้วอ่ะ แล้วมันก็จะมาบรรจบมันกับน้ำโขง ตรงนี้มีสองสีเห็นไหม
เอาไงดี
มีสองสี
ไงดีวะ
มาไว้สุดครับ อุ้ยถือ รอแป๊บหนึ่ง
ทำใจกัน ไปต่อไม่ไหว
เขาบอกว่าห้ามมองข้างล่าง
ห้ามมอง
มันทำใจไม่มองไม่ได้ว่ะ
ไปต่อไม่ไหว
กลัวที่ไหนอ่ะ แต่ย่องเอา
ที่ประหยัดเลยป่ะ เร็วท้ายแล้ว
สกายวอล์กนะครับ อันนี้ก็เป็น เราเข้ามาทางขวานะ เดินมาจุดนี้เป็นจุดแรก จุดเห็น เห็นน้ำสองสี นะ
มันเหมือนกระจก
เป็นพระใหญ่
ก็ได้ที่พวกผม ก็สวยๆไปแล้ว ไปหาแม่
สวัสดีครับ พอดีอันนี้ผมเอาออกมา เขาให้ซื้อข้างในคู่ละ30 บาท ผมจะให้น้องต่อได้ไหมครับ เอาไหมครับ จะได้ไม่ต้องซื้อข้างใน
เอาไหมครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
พี่ด้วยไหม
ไม่น้องอีกคนนึงน่ะ
อ๋อโอเค <laughs> ขอบคุณมากครับ
มาจากไหนกันคะ
กรุงเทพครับ
กรุงเทพนะคนมาจากไหนบอกพี่สิ
มาจากไหนครับ
คนจังหวัดอะไรครับ รายงานตัวสิ ขอนแก่นครับ
ขอนแก่นอ๋อครับผม
เคยมาครั้งแรกเหมือนกันสวยไหมน้อง
ก็สวยอยู่ครับ
ใช่ไหม
สวยแอนเซียวพี่
<laughs> อ๋อโอเคครับ เรียบร้อย
เดี๋ยวเข้าไปอ่ะเขาจะให้ซื้อถุงซื้อรองเท้าอันนี้ใช่ไหมครับ แต่ว่าผมเพิ่งใส่ก็เดินดูนิดเดียว ให้น้องก็ได้
ขอบคุณค่ะ
จะได้ไม่ต้องไปซื้อ
ขอบคุณนะครับ
ครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
มาจากมาด้วยกันครับ
ครับมาด้วยกันครับ
โอเค เดี๋ยว อะไรจะเป็นยังไงไม่รู้ เดี๋ยวค่อยว่ากัน นั่นครับสกายวอล์คข้างหลัง โอเคครับ ถึงรถโดยสวัสดิภาพ ไป เดี๋ยวเราเดินทางต่อ ประมาณ 10 โมงกว่าๆ 10 โมงครึ่งก็ออกจากสกายวอล์กมาสกายวอล์กเชียงคานนะครับ ก็เดี๋ยวยิงยาวกลับบ้านเลยเข้ากรุงเทพ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ เดี๋ยวถ้ายังไง คลิปนี้ต้องลาแล้ว เป็นคลิปสุดท้ายกลับบ้าน กรุงเทพ เขาค้อนะครับ เขาค้อทุ่งแสลงหลวง ถนนคนเดินเชียงคานนะครับ แล้วก็สกายวอล์ก กลับวันนี้ ก็ คลิปหน้าทริปหน้าเราจะไปไหน เดี๋ยวค่อยว่าอีกทีหนึ่งฝากติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่